สวัสดีครับ ผมชื่อนายเกียรติศักดิ์ สุภาพ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/7ครับผม วันนี้จะมาทำเป็นข้าวผัดกะเพราแบบคลุกครับผม จะมีวิธีทำอย่างไรบ้างก็ไปดูกันเลยครับผม ส่วนผสมที่ต้องเตรียมก็คือข้าวเย็นครับผม แล้วก็มีใบกะเพราแล้วก็กระเทียมพริกแดง แล้วก็เป็นทางหมูติดมันนะครับผม แล้วก็ไข่ครับผม ขั้นตอนที่1ครับผมตำพริกกับกระเทียมนะครับผมตำให้ละเอียดครับผม แล้วจะได้เอาไปผัดเลยครับผม ตอนที่2นะครับผมให้หั่นหมูนะครับผม ของผมมันจะเป็นหมูที่เขาสไลด์มาให้แล้วครับผมก็หั่นให้มีขนาดที่พอดีคำครับผมไม่ต้องใหญ่มากเพราะว่ามันจะสุกยากครับผม ตอนที่1ครับผมใส่น้ำมันเลยครับผม ทีนี้ก็รอให้น้ำมันร้อนนิดนึงครับผม เราจะได้เอาพริกกับกระเทียมใส่ลงไปครับผม ตอนนี้น้ำมันร้อนแล้วครับผมใส่พริกกับกระเทียมลงไปแล้วครับผม ผัดจนกว่ามันจะเป็นสีเหลืองนะครับผม ถ้าเกิดว่าน้ำมันไม่พอก็ใส่เพิ่มได้ครับผม ขั้นตอนต่อไปครับผมเอาหมูลงไปเลยครับผม หมูใส่ลงไปเลยครับผม ผัดอย่างนี้จนกว่าจะสุกนะครับผม ตอนนี้หมูก็เริ่มสุกแล้วครับผมให้ใส่ข้าวลงไปเลยครับผม มันอาจจะติดกระทะเล็กน้อยครับผม หลังจากที่ข้าวเริ่มสุกแล้วแล้วหมูก็เริ่มสุกแล้วครับผมให้ใส่เป็น ซอสฝาเขียวครับผม ตามด้วยผงชูรสครับผม ใส่เยอะๆเลยครับผม แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลนะผม ผมไม่ปรุงตามอัตราส่วนนะครับผมผมปรุงตามใจตัวเองครับผม แล้วก็ใส่เป็นรสดีครับผมประมาณ1ช้อนนะผม ตามด้วยซอสหอยนางรมครับผม แล้วก็ตามด้วยซอสหวานนะผม เพื่อให้ข้าวเป็นสีดำครับผม หลังจากนั้นใส่ใบกะเพราครับผม เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วครับผม นี่พร้อมกินได้แล้วครับผม นี่นะครับผมหน้าตาที่เรากินแล้ว ไม่ค่อยมีแดดมากดีแล้วครับผม เรามาลองกินกันดีกว่า ข้าวผัดกะเพรานะครับผมรสชาตินี่คืออร่อยมากเลยครับผม รสชาติกลมกล่อมครับผม เวลาก็เหลือนะครับผมก็ดูคลิปผมกินข้าวเนี่ยแหละครับผมข้าวหลุดจากปากครับผมขอโทษครับผมขออภัยครับ อร่อยครับอร่อย สุดยอดครับผม ใครสนใจก็ทำเองที่บ้านได้ครับผมง่ายๆครับผม รสชาตินี่บอกเลยอร่อยครับผม กินคู่กับของทอดพวกไก่ทอดหมูทอดก็อร่อยครับผม พอกินไปเรื่อยรสชาติจะเผ็ดๆนะครับผม อร่อยเลยครับ ก็ขอขอบคุณที่มาดูนะครับผมขอบคุณครับ